ครับ มื้อนี้ก็มื้อที่ 2 แล้วครับ ที่ทีมงานพวกเฮาได้เดินทางมาบริจาคให้พี่น้องที่มาอพยพจากพื้นที่ต่างๆ นะครับ มื้อนี้ก็มาบริจาคแถวหมู่บ้านใกล้ๆ นี่แหละครับ นี่ครับ ทีมงานเฮาครับ เบิ่งแยงกันไปครับ พี่น้องเฮาครับ
เอาแต่ไผสิเว้าสิว่า บ่หัวซาแล้วแต่
มื้อนี้ทีมงานเฮาก็เดินทางมาบริจาคสองจุดครับผม จุดแรกก็จุดแถวบ้านใกล้ๆ ครับผม จุดที่ 2 ก็กำลังสิเดินทางไปครับ นี่ครับ ซอยเหลือกันครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็บริจาคจุดแรกเสร็จแล้วครับ ก็กำลังสิเดินทางไปจุดที่ 2 ครับ มื้อนี้นำทีมโดยบอสเก่งครับผม กำลังสิไปกันครับผม ฮอดจุดที่ 2 แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดคืนครับ ทางก็เละแหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ ครับ ทีมงานเฮากำลังซอยกันเอาของลงอยู่ครับ นี่ครับ อ้ายต่อครับ อ้ายเจมส์ครับ มื้อนี้อ้ายเจมส์มานำครับผม นี่ครับ กำลังซอยกันเอาของลงครับ นี่ครับ อ้ายแท็ดก็มาครับมื้อนี้ พอเอาของลงเสร็จแล้วครับ ก็พากันเอาของไปให้พี่น้องที่อพยพมาอยู่แถวหมู่บ้านครับผม นี่ครับ ครับ ทีมงานก็ได้บริจาคให้พ่อแม่พี่น้องที่อพยพมาอยู่แถวบ้านครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากสมทบทุนซอยทีมงานพวกเฮาก็สามารถบริจาคผ่านหมายเลขบัญชีนี้ได้เด้อครับ เดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้ครับผม